Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนเลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้นะเซฟก็จะพาทุกคนนะคะมาดูเกี่ยวกับไกด์ด่านมืดกันนะคะ หลังจากที่เซฟเนี่ยเคยแนะนำไปบางส่วนแล้วเนาะสำหรับด่านมืดนะคะ ในโหมดของ episode 14 นะคะ ก็ครั้งนี้เนี่ยเห็นหลายๆคนเนี่ยยังคงติดกันอยู่นะคะ ในส่วนของ 14-7 นะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันเลยนะคะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายนะคะ ราคาลดแลกแจกแถมนะคะ ก็สามารถเนี่ยไปสอบถามนะทางแอดมินของเพจนะคะ หรือทาง LINE Official ก็ได้นะคะของ CookieLand Shop นะคะ รับเติมทั้ง CookieRunKingdom Cookie Run Oven Bake นะคะ และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะทุกคนก็ก่อนที่โปรนะคะ หรือแพ็คแสงกำลังจะหมดไปนะสำหรับใครที่อยากได้การันตีนะคะสำหรับ ในส่วนของดาร์กโกโก้นะ หรืออยากจะเก็บกลีบนะคะซากุระของน้องซากุระก็ไปตำกันได้นะจ๊ะทุกคนคือบอกเลยนะคะว่าตอบแชทไวมากนะคะ แล้วก็ราคาถูกเนาะปลอดภัยนะคะ รับรองได้เลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเติมกันที่ร้านนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะทุกคน เอาละค่ะ กลับมากันนะคะในสู่ของด่านมืดกันอีกครั้งหนึ่งเนาะบอกเลยว่าวันนี้นะคะเซฟ test หลายทีมให้ทุกคนดูเลย ทั้งใช้โฮลี่เบอรี่เป็นแท้งและทั้งใช้ดาร์กโกโก้เป็นแท้งนะคะสำหรับใครที่เอ้ยไม่มีดาร์กโกโก้อะโฮลี่เบอรี่แท้งโอเคเซฟจัดทีมเซตทีมให้ดูเลยทุกคนคืออาจจะต้องใช้มือกดจิ้มเพิ่มนะคะสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของโฮลี่เบอรี่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทยอยดูกันเลยนะคะ คือจะบอกทุกคนว่า ตัวที่เป็น damage หลักของเราเนี่ยก็จะเป็น a c a นะคะ คือ no one นะ คือทั้ง2ทีมหรือ3ทีมที่เซตให้ดูเนี่ย ก็คือใช้ a c แน่นอน อันนี้จะเป็นท็อปปิ้งคร่าวๆนะคะ ให้ดูกันไปก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปลงกันนะคะ จะเห็นว่าท็อปปิ้งเนี่ย ตัวทับทีม cool time 15 เปอร์เอง ลดความเสียหายก็แค่ 15 นะคะ แต่ทำไมยืนได้หรือ เฮ้ย ยืนไหวหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวมา test ให้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ให้ทุกคนนะคะกด auto กันไว้ค่ะ จากนั้นเนี่ย ถ้าเราคิดว่า skill มันใช้ได้แบบไม่ต่อเนื่องกันมากเท่าไหร่แบบมันจะเบียดกันใช่ไหม เพราะว่า cool time มันแบบเริ่มพร้อมกัน ใช้นิ้วนะคะ กดจิ้มเพิ่มได้นะทุกคน สังเกตนะคะว่า key หลักของครั้งนี้เนี่ยจะอยู่ที่ตัวแทงด้านหน้าค่ะ พยายามให้ตัวแทงเป็นตัวเดียว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าต่อให้เรามีตัวแทง2ตัวนะ ถึงแม้มันจะแบ่งเบาในส่วนของการได้รับบาดเจ็บนะคะ debuff ที่ขึ้นอยู่บนหัวของดาโกโก้ตอนนี้เนาะ ต่อให้มันแบ่งเบาไปใช่ไหมคะ แต่ยังไงเนี่ยทั้งสองก็ยังโดนอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้แท้งเดี่ยวไปเลย และอัดลดความเสียหายให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะพึ่งนะคะในการใช้2 heal หรือ3 heal เท่านั้นนะคะทุกคน และ damage 1เดียวนะคะก็คือ AK ค่ะ ใครนะคะถ้าคิดว่า damage ไม่พอใช้เป็นท็อปปิ้งโจมตีผสมมาได้นะคะ แต่ต้องมีลดความเสียหายสัก2หรือ3เม็ด ไม่อย่างนั้นนะคะ เอแคจะยืนไม่ไหวนะคะ การ heal ของเราทำไมถึงใช้ทับทิมนะคะมันเพิ่มพลังโจมตีให้ ซึ่งพอตัวสาย support นะคะโจมตีไปเนี่ยไอตัวของน้องแกะใช่ไหมก็จะเพิ่มพลังโจมตีเนาะก็จะตีแรงด้วยเอแคก็จะตีแรงนะคะดาร์กโกโก้ก็จะตีแรง ส่วนตัวของเพียววิลานะคะ ก็จะฮิวแรงเหมือนกัน เพราะว่าเราจะนับการฮิวแรงเนี่ยจากถ้าเซฟจะไม่ผิดนะคะ จะนับจากพลังโจมตี มาผสมอุ้ยเสียงฟ้าร้องอ่ะทุกคนฝนตกก็จะระวังระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้ เอาค่ะทุกคนมาในส่วนของเรื่องเกมกันต่อเนาะก็ดูได้เลยนะคะ คือพอมีทัพทีมปุ๊บตัวของเพียวเนี่ยมันก็จะฮิวแรงขึ้นนะ ถึงแม้จะฮิวแรงขึ้นไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ แต่ถือว่าฮิวแรงเนาะตัวของทัพทีมเนี่ยคือเป็นตัวที่มา support ทีมได้ค่อนข้างดีมาก damage เหมือนเพิ่มขึ้น 30% นะคะ การฟื้นฟูของทัพทีมถามว่ามีไหมก็มีถึงแม้ว่าจะฮิวเบาฮิวแป๊บเดียวนะคะ แต่ก็ถือว่าช่วยฮิวเนาะทำให้ตัวอื่นเนี่ยฮิวแรงขึ้นไปอีกนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านนี้ไปอย่าง ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ หรือใครที่คิดว่า skill มันเบียดกันนะคะ cooldown มันเบียดกันมากเลยนะคะ ก็กดนิ้วช่วยได้ ตอนท้ายคลิปจะบอกว่าพอทุกคนเห็นท็อปปิ้งแล้วจะอึ้งนะคะ เพราะว่าทัพทีมกับเพียววิลาเนี่ยใช้ท็อปปิ้งแบบขี้หมูขี้หมามากเลยนะคะ ตัวที่แบบใช้ท็อปปิ้งแน่นๆเนี่ยก็จะมีแค่ดาโกโก้เนาะเอแคนะคะ แล้วก็น้องแกะนะที่เราเอามาจาก arena ล้วนๆเลยทุกคนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ damage แล้วก็การฟื้นฟูนะคะสำหรับ ทั้ง 3 4 5 ตัวนี้นะคะดาโกโก้ทำไมถึงใช้ดาโกโก้เนาะเพราะว่าดาโกโก้เนี่ยหนึ่งค่ะเขาทำ damage ได้เขายืนได้ด้วยประเด็นตรงนี้คือดีมาก อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งค่ะ passive ส่วนตัวนะคะ ที่มีลด debuff นะ20%นะคะทำให้ เหมือนโดนอะไรเนี่ยอาจจะเบาลงหรือเปล่าอันนี้เซฟยังไม่ confirm แล้วก็ไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าตัวของโฮลี่เบอรี่เนี่ย เหมือนมันรับแรงกระแทกแทนเพื่อนใช่ไหม แล้วมันไม่มี passive ในการลด debuff อะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เพราะว่าเซฟจะ test ให้ทุกคนดูว่าแบบมันต่างกันแค่ไหน เอาละค่ะ ก็อันนี้นะคะ ลองเปลี่ยนจากเพียวเวลาเป็นพาเฟ่นะคะสำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ในส่วนของเพียวเวลานะ เรามาลองพาเฟ่กันดูนะคะ พาเฟ่นะคะ การฮิวแรงของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับ พลังโจมตีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรานะคะได้ buff ทับทิมไวเท่าไหร่นะ จะทำให้ตัวต่างๆเนี่ยมันได้รับพลังโจมตีเนาะ ตัวของพาเฟ่ก็จะฮิวแรงขึ้นนะคะ ตัว damage ก็จะตี damage แรงขึ้นนะ โอ้เสียงฟ้าร้องอะทุกคน อัดคลิปแล้วฝนตกอะว่าฝนตกแรงมากเวอร์ นะคะ ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะคะ หากมีเสียงฟ้าร้องหรือใดๆนะก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็ ตัวของนี่ค่ะทำ damage ไปเรื่อยๆเนาะ คือกังวลไว้ว่าฮิวไม่ทันจะกังวลนิดนึงนะคะ แล้วส่วนของดักโกโก้จะยืนไหวไหมนะคะ ทุกคนลองมาสังเกตกันดูดีๆนะ ค่ะ ทุกคนลองดูนะคะว่าพอเราติดเชื้อนะคะ มันจะมีขึ้นอยู่เนาะ พอติดเชื้อโรคนะคะ เหมือนตัวของ การบาดเจ็บเนี่ยเราจะได้รับแรงขึ้นหรือเปล่านะทุกคนลองดูเห็นไหมอยู่แถบบาดเจ็บนะคะ เพิ่มขึ้นมาทันที แต่อย่าลืมค่ะ เรามีสมบัติตายเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถยังคงใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าเกิดดาร์กโกโก้ตายไป คือจะบอกทุกคนว่าที่เอาสมบัติตายเกิดมาเนี่ย เพราะว่าหนึ่งค่ะ บางทีตัวแท้งเราเนี่ยอาจจะตายอยู่แล้วลองดูนะคะว่าถ้าเกิดใครที่ตัวแท้งอึดแน่นอนแล้วคิดว่าไม่ตาย นะคะ ใช้เป็นเคียวคิก็ได้ทุกคนจะได้เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นไปนะคะ หรือถ้าเกิดกังวลเรื่องฮิวไม่ทัน ใช้แว่นตานะคะฮูกมาช่วยได้นะคะ สมบัตินี้นะคะสามารถมาแทนขนนกได้ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวแท้งเนี่ยคือตายแน่นอนตายแบบบอบแบเลยนะคะ ก็ใช้เป็นขนนกนะคะจะคุ้มกว่านะคะทุกคนนะอันนี้ทีมนี้นะคะยังไม่ได้ใช้สมบัติขนนกเลยนะ เดี๋ยวมาดูในทีมถัดมากันเลยค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ก็ถ้าเกิดใช้ตัว Holy Berry เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนิดนึงนะทุกคนคือจะบอกว่า Holy Berry เนี่ยจะยืนไม่ไหวอย่างที่เซฟบอกไปเนาะอาจจะต้องใช้เป็นทีม3ฮิลแทนนะคะ อย่างดังนี้เลยคือถามว่าใช้ทับทิมได้ไหมใช้ทับทิมแทนเพียวเวลาได้ค่ะ แต่ตัว Holy Berry เหมือนจะยืนไม่ไหวเนาะทุกคน ก็เลยอาจจะต้องใช้3ฮิลนี้คอยช่วยประคอง หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะที่เซฟคิดไว้นะ เพราะว่าการที่มีลด debuff 40% ของพาเฟ่ทำให้โฮลี่เบอรี่เนี่ยมันยืนได้ดียิ่งขึ้นนะทุกคน แต่ว่าถ้าใช้โฮลี่เบอรี่เนี่ยบอกทุกคนว่าให้ติดสมบัติขนนกตายเกิดมาเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสี่ยงตายได้ ท็อปปิ้งนะคะเซฟใช้ท็อปปิ้งเดียวกันกับดาร์โกโก้แล้วตัวโฮลี่เบอรี่เซฟเนี่ย3ดาวนะทุกคน3ดาวนะคะ ตัวดาร์โกโก้เนี่ย1ดาวเองนะคะทำให้เราเห็นเลยนะว่า ด้วยความที่ skill ของ โฮลี่เบอรี่เนี่ยมันเหมือนมันดูดซับพลังจากที่เพื่อนโดนโจมตีเนาะมันก็เลยทำให้ตัวของโฮลี่เบอรี่เนี่ยโดนแรงมากกว่าเพื่อนนะคะพอโดนแรงมากกว่าเพื่อนนั้นแหละ นะคะ ก็มองเท่งก่อนเลยนะคะทำให้ยืนไม่ไหวเนาะก็เลยจะใช้เป็นทีม3ฮิว3ฮิวแทนนะคะ หรือใครจะใช้ทับทิมมาช่วยก็ได้นะ แต่อีกทีมหนึ่งที่เซฟยังไม่เคยลองเลยคือเอาทับทีมมาแทนโฮลี่เบอรี่ <laughs> ทุกคนลองคิดดูนะคะ คือไม่น่าจะเป็นโฮลี่เบอรี่เอ้ย น่าจะเป็นทัพทีมอยู่หน้าสุดเนาะ อาจจะลองดูกันได้นะคะ ทีมหาทำเนาะทุกคน ก็ใครที่ลองทีมนี้ก็มาบอกกันได้นะคะ เอาละค่ะ เห็นไหมว่าก่อนจะถึง wave สุดท้ายนะคะ ตัวโฮลี่เบอรี่เนี่ยจะตายก่อนเนาะ มันไม่สามารถยืนทนไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอาศัยนะคะการ heal ที่พยายาม heal ให้ทันนะคะ heal ให้ไว ลด debuff ให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้ ท็อปปิ้งนะคะ เซฟจะไม่ได้เปลี่ยนท็อปปิ้งใดๆเลยนะทุกคน คือสามารถใช้จาก arena นะคะได้เลย คือพยายามจะลดการเขาเรียกลดภาระในการเปลี่ยนท็อปปิ้งให้ทุกๆคนนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนท็อปปิ้งเยอะเนาะ จะได้เล่นกันได้เลยนะคะ ทำไมถึงไม่ได้ใช้เพียงเวลาแบบลดความเสียหายเนาะ เพราะว่าดูสังเกตดูนะคะ ตัวหลังเนี่ยแทบไม่ค่อยโดน damage เลยเนาะ ตัวของเพียวเวลา ตัวของพาเฟ่นะคะ ไม่ค่อยโดน damage เลย ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าสองตัวนี้เนี่ยเราใช้เป็น cool time ล้วนไปเลยก็ได้เนาะ แบบไม่ต้องเอาในส่วนของเขาเรียกไงลดความเสียหายเยอะมากนะคะ ทุกคนอ่ะลองไปดูกันได้ ใช้3ฮิวแล้วนะคะ ระยะเวลาก็ยังคงเหลือ 27 วินาทีนะคะ ทุกคนก็ลองไปปรับใช้หรือลองเล่นกันดูได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นมุ้ยนี่นะคะ การฟื้นฟูนะคะค่อนข้างโอเคเลยนะคะ พาเฟ่จะเป็นตัวที่ฮิวไว เซว่าฮิวไวไม่พอฮิวแรงด้วยฮิวแรงกว่าเพียวเวลาอีกนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งแต่ละตัวกันเลยนะคะ ตัวของ Holy Berry นะคะ ก็จะใช้ในส่วนของลดความเสียหายนะคะล้วนเลย คือเซฟเนี่ย test ให้ทุกคนได้เห็นแบบจะๆเลยนะว่าท็อปปิ้งทุกชิ้นเหมือนกับดาร์กโกโก้เลยนะคะ เหมือนเป๊ะเลย แล้วมา test ให้ดูเลยว่าทำไมถึงใช้ดาร์กโกโก้ด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าเฮ้ยใช้ดาร์กโกโก้มันดียังไง มันน่าปั้นยังไงนะคะ มันคุ้มค่าต่อการที่เราจะแบบปั้นหรือเราจะเก็บเขาเรียกไงอ่ะ ไม่ใช่เก็บ confirm อ่ะเขาเรียกอะไรการันตีนะคะ การันตียังไงเนาะเผื่อใครแบบกำลังตัดสินใจว่าจะเติมการันตีดีไหมนะคะ ก็มาลองดูได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวอีกหนึ่งรีวิวที่เซว่ามันค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนมากนะคะสำหรับการลงด่านต่างๆนะคะ ให้ทุกคนตัดสินใจได้ด้วย เอแคนะคะเซฟยังคงใช้เป็นท็อปปิ้งเดิมเนาะเน้นลดความเสียหายนะคะ และ cool time ที่บอกให้มีเพราะอะไรเนาะเพราะว่าการที่ cool time ไวนะคะ skill ไวเนี่ยมันจะช่วยในการแปะ debuff หรือทำ damage ของ เอแคได้ค่อนข้างดีนะคะลดความเสียหายเนี่ยเซฟแสดงให้เห็นแล้วเนาะว่า 25% ขึ้นไปก็ยังใช้งานได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะใส่เป็น cool time ล้วน 5 เม็ดแล้วลดความเสียหายเนี่ย 25% ก็ได้เช่นกันนะคะทุกคน ลองดูกันได้นะ อันนี้มันยังโอเคอะทุกคนนะคะ ก็ถือว่าปังมาก ต่อมานะคะท็อปปิ้งจากอารีนาค่ะ ตัวของน้องแกะนะคะ คือถ้าใครใช้ดอกปุยฝ้ายอยู่แล้วจากอารีนานะคะนำน้องมาใช้ต่อได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนท็อปปิ้งใดๆ เอาเซตเดิมมาใช้ได้เลยปังแน่นอนนะคะลดความเสียหายก็แทบไม่ต้องซีเรียสเลยเนาะเนื่องจากว่าที่เซฟบอกไปนะคะว่ามันอาศัยแค่ตัว 1 ตัว 2 นะคะ ที่จะโดน damage หนักๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว heal ตัว sup ด้านหลังนะคะ 3 ตัวหลังเนี่ยไม่ต้องซีเรียสในส่วนของลดความเสียหายใด ๆ เลยนะคะ ก็ ลองปรับกันได้นะคะ คือจะบอกว่าการลงด่านเนี่ยมันยืดหยุ่นมากๆเลยทุกคน ลองปรับให้เหมาะสมกับทีมของเรานะคะ ได้เลยนะคะ ท็อปปิ้งใกล้เคียงได้เลย ไม่ต้องเป๊ะทุกระเบียบนิ้วก็ได้นะคะ เห็นไหมท็อปปิ้งเพียวเวลา คือแบบขี้หมูขี้หมามากเลยทุกคน คือเน้นแค่ cool time นะคะ แล้วลดความเสียหายแค่ 2.5 ก็ยืนได้แล้วนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปเนาะ แต่ละด่านมันไม่เหมือนกันนะคะ บางด่านเนี่ยเราต้องดูว่าทำ damage ต่อตัวหลังเยอะไหม ถ้าทำต่อตัวหลังไม่เยอะนะคะ เราใช้ท็อปปิ้งแบบขี้หมูขี้หมาได้เลย แล้วค่อยไปเปลี่ยนท็อปปิ้งไอ้พวกด่านที่แบบ เฮ้ยทำต่อตัวหลังเยอะๆอะไรเงี้ย เหมือนด่าน 14อ่ะมันทำ damage ต่อตัวหลังไม่ทุกตัวไม่ทุกด่านนะคะ จากที่ลองเล่นมาเนาะก็เอานี้ไปได้ คาเฟ่ก็ cool time ล้วนจ้าอ่ะต่อมานะคะ เอาหาทับทิมเนาะมาดูท็อปปิ้งกันนะคะทับทิมอยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> หาท็อปปิ้งไอหาตัวน้องไม่เจอค่ะทุกคนอ้อนี่ไงสีแดงมาแล้ว นี่นะคะ ถ้าถามว่าทำไมใช้เซตนี้ไม่ได้เซฟว่าเป็นเพราะว่าลด debuff ไม่พอแล้วก็ฮิวไม่พอ เอาละค่ะ มาดูทับทีมที่เซฟใช้นะคะ ในทีมของดาโกโก้เมื่อกี้เนาะหรือว่าถ้าเกิดใช้ลงในด่านนี้ท็อปปิ้งประมาณไหนได้ cool time 15 เปอร์เอง แค่ใส่ครบ 5 เม็ดก็ได้ 15 เปอร์แล้วนะคะลดความเสียหายค่ะ 15%เองทุกคน นะคะ ใครที่ใช้น้องทับทิมอยู่แล้วเนี่ย เอาน้องมาใช้ได้เลยนะคะ ก็เอามาช่วย buff เนาะ ถ้ายืนได้ก็จะดีมากๆเหมือนกันนะคะ เป็นตัวที่มันเป็นตัวลำดับที่2อ่ะทุกคน มันก็จะโดน damage เยอะกว่าชาวบ้านนิดนึงนะคะ แต่นี่ขนาด 15% นะ มันยังยืนได้อยู่ทุกคน เป็นไง Amazing เนาะ Amazing มากเลยนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นดาวโกโก้นะคะ เห็นไหมท็อปปิ้งเหมือนกันทุกระเบียบนิ้ว เซตนี้ก็ลงได้เลยทุกคนนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของทำไมถึงใช้ดาโกโก้แทนโฮลี่เบอร์รี่นั่นเองค่ะทุกคน นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยเซฟจะพยายามลงไกด์นะคะ ให้ทันก่อน1ทุ่ม เพราะว่าอะไร1ทุ่มนะคะ จะมีเกี่ยวกับ เขาเรียกไงจาก CookieRunKingdom เนาะที่เป็นคุณเอิร์ธภัทรวีนะคะ เขามาร้องเพลงหรือมาแบบมาพูดคุยกับเรานะคะ เป็นเสียงพากย์ของน้องพาเฟ่ของเรานั่นเอง และอีกหนึ่งอย่างที่เซฟติดภารกิจนะคะ ก็คือ วันนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์รอบ final นะคะ ก็เริ่ม1ทุ่มเหมือนกัน โอ้โห ไม่รู้อีฉันจะแยกร่างอย่างไรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือมีอีกอย่างนะเซฟติดเล่น 66 PVP ของเกม Ragnarok Mobile Eternal Love Oh my god ฉันจะติดทุกอย่างไม่ได้นะจ๊ะ ทำ <laughs> แยกร่างไม่ได้เลย นี่นะวันนี้เนี่ย Spy Family มันน่าจะมากลางคืนหรือเปล่าเซฟไม่มั่นใจเซฟก็ต้องไปดูการ์ตูนอีกนะทุกคน <laughs> หรือใครนะคะ เล่นเกม TFT เมื่อวานแบบเซฟโพสไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็มาเล่นด้วยกันได้มาดูเซฟ stream ใน Discord ได้นะคะ เมื่อวานมีน้องขิมนะเข้ามาดูอยู่นะคะ เข้ามาดูผมมาพูดคุยได้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเซฟนี่มีความรั่วมากนะคะ <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้เลยเอาจริงคือทุกคนเข้ามาพูดคุยมาใช้ Discord ได้นะคะเซฟตั้งห้องไว้สำหรับทุกคนเนี่ยไว้แบบเล่นไว้พูดคุยได้แล้วสำหรับห้องเข้ามา Discord แนะนำตัวนะคะ รับยศไปเนาะเซฟก็จะตั้งยศนะคะ ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถมาดูได้เลยนะจ๊ะมาพูดคุยกันได้เลย ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเซฟต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ติชมได้เลยนะคะ เซฟจะปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ได้ใน part ถัดไปนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย อุ้ยฟ้าร้องหนักมากเลยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย